พี่เฉยๆแล้วตอนเนี้ยที่โดนดราม่าขอบคุณด้วยซ้ำอันไหนที่โดนดราม่าอันนั้นปังมากเพราะพี่เป็นเสาหลักของที่บ้านพี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องเลี้ยงลูกหลายคนเพราะไม่ได้ไปเที่ยวแรดตอนกลางคืนแบบพี่ทำงานเสร็จพี่ก็นอน คือจริงๆแล้วพี่ชอบแต่งตัวมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเนี้ยคือมีรสชาติที่มาตรฐานแล้วก็ขายดีแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่ว่าพี่อะพอพี่มาตกรุ่นพี่อะค่ะพี่เข้ามาสานต่อธุรกิจแม่แล้วด้วยความที่เราเป็นคนแต่งตัวแซ่บอะค่ะก็คนเขาเลยคิดว่าเอ้ยนี่เป็นจุดขายของร้านอะไรประมาณเนี้ยค่ะร้านเปิดมามากกว่า50 ปีแล้วค่ะเปิดมาตั้งแต่รุ่นคุณยายตกรุ่นแม่แล้วก็รุ่นลูกค่ะดราม่าหลังๆพี่ก็ไม่มองค่ะพี่รู้สึกว่า คนที่ไม่รู้จักเราอะไรเงี้ยเขาอาจจะตัดสินใจเราตัดสินเราไปในต่างๆนานาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า พี่เฉยๆแล้วตอนเนี้ยที่โดนดราม่า ขอบคุณด้วยซ้ำอันไหนที่โดนดราม่าอันนั้นปังมากขายก๋วยเตี๋ยวหรือขายหอยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็แบบอนาจารขยะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะพ่อแม่ไม่สั่งสอนด่าแบบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย แล้วพี่อ่ะ ก็ขอบคุณเขานะพี่บอกขอบคุณค่ะ อะไรเงี้ยพี่ไม่ได้เอามาใส่ใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า พอเขาไม่รู้จักตัวตนเราอะไรเงี้ยค่ะ ใช่พี่เลือกปล่อยผ่านนะพี่จะโฟกัสแต่สิ่งที่มันทำให้พี่แบบมีพลังเป็นพลังเพราะพี่เป็นเสาหลักของที่บ้านพี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องเลี้ยงลูกหลายคนเลี้ยงลูก3 คนแล้วก็มีแม่ที่ต้องดูแลมีน้องที่ต้องดูแลมีครอบครัวที่ต้องดูแลมีลูกน้องอีกต้องหลายคนอะไรเงี้ยฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังใจจากตัวเองอะสำคัญที่สุดพี่ก็เลยเลือกที่จะตัดสิ่งที่แบบว่ามันลบๆออกไปทำให้เราไม่มีพลังออกไปอะไรเงี้ยค่ะและเลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆอะไรเงี้ยค่ะคนที่มากินก๋วยเตี๋ยวคนที่เขาให้โอกาสเราคนที่เขามาอยู่ที่ร้านเราเนี่ยพี่อ่ะต้องอยู่รอต้อนรับพวกเขาทุกคนเลย ก็บอกว่า ทุกคนนะคะเห็นผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ขายของใช่ว่าเขาจะเป็นคนไม่ดี ให้แบบว่าลองมากินก๋วยเตี๋ยวลองมาเจอกันก่อนลองมาได้พูดคุยกันก่อนมาได้รู้จักแบบว่าสัมผัสตัวตนที่แท้จริงก่อนไม่ใช่แบบว่าตัดสินคนจากภายนอกที่คุณเห็นในครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะ บางคนเนาะอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ก็หาเลี้ยงครอบครัว หาเลี้ยงลูกดูแลรับผิดชอบลูกอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวแรดตอนกลางคืนแบบ พี่ทำงานเสร็จพี่ก็นอน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ